สวัสดีครับผมครูเอกนะครับมีจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีวันนี้วันที่23นะครับวันที่23ธันวาคม2566ตอนนี้ครูเอกอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับอยู่ที่โลตัสท่าหลวงพิจิตรนะครับก็ยังเป็นคลิปเหมือนเดิมนะยังเป็นคลิปเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เป็นแบบไลฟ์สดนะครับทางชั้นเรียนรอไปหน่อยนะเพราะตอนนี้กำลังเดินสายอยู่นะครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube ครับยินดีด้วยกับคนที่ขอเข้ามานะครับนานๆพูดถึงช่อง YouTube ทีนะครับเลขกลุ่มวันนี้ก็คือกลุ่มเลข9 6916 6916พิเคราะห์ดังใจนะครับพิเคราะห์ดังใจมันจะไปพิเคราะห์ดังใจอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะครับอ่ะมาพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลข คู่นะครับเลขคู่3คู่ด้วยกันนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็คือมี6996นะครับแล้วก็1991แล้วก็1661นะครับ เลข61ท้าย หลายคนชอบมองว่าเลข61ท้ายคือเลขประหยัดใช่ไหม <laughs> เลขประหยัดมัธยัสถ์มากอะไรพวกนี้แต่สำหรับมุมมองครูเอกก็ถามว่าประหยัดไหม เอาเป็นว่าเขาโดดเด่นเรื่องของการจัดการการเงินนะแต่ถามว่าประหยัดไหมเดี๋ยวมาชมรีวิวกันเต็มๆนะครับผมเลขกลุ่มนี้นะประกอบไปด้วยเลข3ตัวอย่างที่บอกไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูเลขกลุ่ม3ตัวนะก็กลับไปดูที่ได้ที่กลุ่ม196691แล้วก็กลุ่ม619916นะครับ2ตัว3ตัวทำไว้แล้วเรียบร้อยสามารถกลับไปดูเพื่อประกอบการ พิจารณาว่าโอเคเลขกลุ่มที่ฉันมองเนี่ยมันมองในมุม3ตัว2ตัวแยกอย่างไรบ้างลองแยกองค์ประกอบดูแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม4ตัวก็เดี๋ยวมารีวิวกันครับ พิเคราะห์ดั่งใจนะคำว่าพิเคราะห์แน่นอนก็เกี่ยวกับการคิดการตัดสินใจนะครับ16ท้าย นะครับลงท้ายเลข6ข้อดีคือเป็นคนที่ใช้จินตนาการดี มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่เตะเข้าประตูตัวเองเก่งมากที่สุด เลขหนึ่งเลย คือมันจะมีอีกเลขหนึ่งที่มีความคล้ายกันคือเลขหนึ่งแต่เลขหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยใช้อารมณ์มันใช้สิ่งที่เป็นของมันเองว่าจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เท่านั้นได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันแต่เลขหกไม่ใช่ ได้ก็ได้ ไม่ได้ ก็ต้องเอาให้ได้หรือใครบังคับให้เขาทำอะไร แล้วเขาไม่ชอบ ไม่เอาแต่ไม่ได้ปฏิเสธแบบ เราว่าช่วงนี้มันยัง ไม่ใช่เวลานะ <laughs> จะมีชั้นเชิง จะมีชั้นเชิง ใช้ทฤษฎีใช้แนวคิดใช้ไอเดียอะไรในการ ตัดสินใจได้ดีนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเร็ว ในระดับ ที่พอเหมาะพอดีไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปไม่อึดอัดไม่ยืดยาดแล้วก็ไม่ได้เร็วพรวดพลาดเหมือนเลข3หรือเลข8แล้วก็ไม่ได้ช้าเหมือนเลข5หรือเลข7ขนาดนั้นไม่ได้พิจารณาขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณเรื่อยๆถือว่าเป็นเลขกลางๆที่เกี่ยวกับการตัดสินใจที่ ถ้าใครไม่ชอบความเร็วความช้าจนเกินไปขอพอดีพอดีอ่ะเลขนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับนี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยคือถ้าไม่เอาอะไรก็ไม่เอานะ <laughs> แต่แค่ปฏิเสธให้ดูดีไปสักกัน <laughs> นะครับผมแล้วก็อารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยตามภาษาคนเล็กจัดน้ำเนาะ โอเคแต่ข้อดีคือตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1ถ้าสมมติเขาเลือกอะไรแล้วมันต้องได้แบบนั้น นี่แหละที่ผมบอกคือเมื่อกี้ที่เลยเกริ่นว่าไอ้เลขหนึ่งที่เขาบอกว่าไอ้มันมัธยัสถ์จริงไหมคือถ้าเขาตัดสินใจว่าจะไม่ใช้เงิน มันถึงจะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเขาตัดสินใจว่า จะซื้อสิ่งนี้ ก็คือซื้อสิ่งนี้แต่ข้อดีในการซื้อน่ะมันจะกลายเป็นลักษณะของการว่าเขาจะซื้อ ของนั้นเท่านั้น เขาจะไม่ซื้ออย่างอื่นเขาจะซื้อเฉพาะของสิ่งนั้นเท่านั้น นึกภาพออกใช่ไหมครับซื้อเฉพาะของสิ่งนั้นเท่านั้น มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือน ถ้ามองภาพรวมๆใหญ่ๆก็จะประมาณว่าโอเค ใช้ที่จำเป็น นี่ก็ข้อดีครับแต่ถามว่าจ่ายไหมจ่ายนะ ไม่ใช่เก็บแบบขนาดที่แบบโอ้โหขี้เหนียวอะไรขนาดนั้นนะไม่ขนาดนั้น คนต้องกินต้องอยู่ครับยังไงก็จะซื้อ <laughs> นะประมาณนี้สำหรับคนเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการจัดบริหารจัดการเงินผมมองว่าเขาเป็นคนที่คิดยังไงมันต้องออกมาแบบนั้น มันต้องเป็นแบบนั้นไม่งั้นผมไม่ตั้งชื่อว่าพิเคราะห์ดังใจเพราะมาจากคู่นี้แหละ นะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9ถ้าเขาคิดอะไรแล้วเขาจะหาวิธีการถ่ายทอดสิ่งที่เขาคิดไปให้คนอื่นหรือบอกคนอื่นว่า เขาอยากได้สิ่งนั้นด้วย ได้ยังไง สมมติอธิบายคนนี้ไม่เข้าใจก็จะอธิบายเพิ่ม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  ช่องนี้ไม่เข้าใจใช่ไหมถ้าพูดนี้เธอเข้าใจไหมถ้าพูดนี้เธอเข้าใจไหมเอาจนกว่าคนจะรู้เรื่อง <laughs> เก่งนะเป็นคนที่เก่ง ถ่ายทอดความคิดตัวเองทั้งที่บางทีมันอาจจะเข้าใจยากแต่เขาทำได้1 2 3ไม่ได้ไป4 5 6อธิบายต่ออธิบายต่อถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนอะไรได้ตลอดเวลา แต่ว่าปรับเปลี่ยนเพื่อตัวเองนะ เป็นมุมแบบโอ้โห ถ้าฉันจะเอาอ่ะยังไงฉันก็ต้องเอาให้ได้ <laughs> ประมาณนี้นะครับตำแหน่งการทำงานเป็นเลข6นี่แหละมันยิ่งหนักข้อคือไอ้สิ่งทำที่อยากให้มันทุกอย่างมันต้องได้ดั่งใจเนี่ย ทำมันไปเรื่อยๆทำเป็นจนแบบว่าตัวเองรู้สึกพึงใจ ทำไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับถ้าถามมองว่าคือถามว่าเขาขยันไหมผมว่าเขาขยันถ้าเกิดว่าเขากำหนดเส้นทางของเขาแล้วเขาทำสิ่งนั้นเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ที่ เขาไม่ได้ไปกำหนดหรือเขาเป็นลูกน้องคนอื่นซึ่งสิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเขาเอง บางทีเขาก็หยุดทำนะ นึกภาพออกตามนะครับว่า ถ้าเป็นสิ่งที่เขากำหนดเองเขาทำได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเลขกลุ่มนี้มันจึงเหมาะกับคนที่มีลักษณะของมีงานเป็นทำประจำของตนเอง ที่ไม่ต้องมีการยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเท่าไหร่ แต่ถ้างานนั้นน่ะเขาต้องยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบงานนั้นน่ะเขาก็จะปรับให้มันเข้าสู่ กระบวนการของตนเองมันจะต้องแบบนี้มันจะต้องประมาณนี้ ปรับยังไงก็ได้ ให้เข้าแก๊ปตัวเองอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหม อาจจะทำงานยากนิดนึงนะครับ ทำงานยากนิดนึงแต่ถามว่าสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าเขาแบบสมมติเขาเป็นคนในพนักงานในบริษัทของเราแล้วเขาแบบว่า อยากจะทำงานสักชิ้นหนึ่งอ่ะ แล้วแบบทำงานร่วมกับคนอื่นไงถ้ามันไม่โอเคเขาก็จะนั่งทำของเขาคนเดียว ทำได้ หัวหน้าก็ชอบไงไม่ต้องใช้คนอื่นก็ดีแล้วจะให้คนอื่นไปทำอย่างอื่นแทน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะครับถือว่าขยันนะเป็นฟันเฟืองที่ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะ รู้แนวทางการทำงานของเขาแล้วทำงานร่วมของเขาคุณค่อนข้างสบายนะ เพราะเขาก็แทบทำเป็นทุกอย่างเราก็แค่ไปสนับสนุนนิดหน่อย นึกภาพใช่ไหมครับ แต่คราวเนี้ย ต้องปล่อยให้เขาทำของเขานะเราจะไปยุ่งไปอะไรไม่ได้เขาไม่ค่อยโอเค <laughs> นะครับอ่ะนี่คือ4ตัวท้าย แต่ว่ากลุ่มเนี้ยทีเด็ดไม่ได้อยู่4ตัวท้ายบอกได้เลย ไม่ใช่เป็นคนที่พิเคราะห์อะไรได้ดังใจทำอะไรนู่นนี่นั่น ได้ตามสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้นะครับแต่เป็นเรื่องของบุคลิก เปิดหน้าเป็น6เลย สวยหล่อดูดี มีความแปลกตา ไม่เหมือนใคร มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วรักความสะอาดสุดๆโอ้โห เห็นนี่ก็แบบ แค่ฟังแค่นี้เราก็รู้สึกแบบโอ้โห จะสวยจะหล่อไปไหน มานี่ก็มาดมั่นวางตัวดีแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านขัดสีชวีวันมาทุกครั้งที่ออก สู่สายตาประชาชน นะแต่แน่นอนว่าเขาเป็นคนที่ อาจจะเข้าถึงยากนิดหนึ่งเพราะเป็นคนที่แบบติดสวยติดหล่ออะไรพวกเนี้ย นะครับพูดน้อยพูดไม่เยอะพูดน้อยด้วย นะครับแต่ถ้าได้พูดก็จะแบบ ปั้นคำที่มันโอเคบรรจลงหน่อยแต่ถ้าใครได้คุยด้วยก็จะรู้สึกแบบ เหมือนคุยกับเจ้าหญิงอะ <laughs> เหมือนคุยกับเจ้าหญิงเหมือนคุยกับเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยพูดน้อยพูดทีโอ้โหแต่ถ้าเป็นดาราผมว่าโอเคนะ6916เนี่ยผมว่าโอเคมันแบบ นะมันเป็นการแสดงนะ <laughs> จะมองงั้นก็ได้นะ ก็ถือว่าโอเคหรือว่าถ้าเป็นแรงดึงดูดในบุคลิกผมว่าสุดๆเหมือนกันนะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องเสริมต่างๆเรื่องเสริมอื่นๆอีก2ด้านก็คือด้านของความรัก คือบุคลิกผ่านคุณเห็นคุณชอบแน่ๆไม่ว่าจะชายจะหญิงนะคุณเห็นคุณชอบแน่ๆแต่คราวนี้ จะเลือกไหม <laughs> เขาจะเลือกเราไหม คือเขาจะเปิดใจเฉพาะคนที่เขาเปิดเท่านั้น เราไปจีบเขาเงี้ยต่อให้จีบให้แบบ คือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องใช่สเปคของเขาด้วยเขาถึงจะยอมคุณนะแต่ถ้าคุณไม่ใช่ อันนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ <laughs> ก็ต้องรอไปก่อนว่าจะได้ไหมเนาะเขาจะชอบเราไหมเนาะรอนานหน่อยนะแต่เมื่อไหร่ที่ เรา รู้แล้วแหละว่าเขาชอบเราอะไรเงี้ยเราไปจีบเขาแล้วเขาชอบเราเนี่ยโอ้นี่เตรียมใจได้เลยนั่นคือมันคิดมาแล้ว ว่าจะต้องแบบนี้แบบนี้คนเนี้ยผ่านนะ คือช้าก็จริงครับช้าก็จริงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สำเร็จก็คือ จีบติดได้ไม่ยากแต่ถ้า จีบไม่ติดไม่ต้องไปทู่ซีนะ <laughs> คือมันจะไม่มีถ้าไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆไม่ต้องไปตามจีบเขาก็ไม่ได้สนคุณอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับคนนี้ถ้าเกิดจะไปจีบใครนี่คือเขาเล็งแล้วอะ เล็งนานมากเล็งแล้วเล็งอีกเล็งแล้วเล็งอีกมันจะยากตอนเล็งนี่แหละนะครับยากตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอใครที่มันใช่สเปคจริงๆก็ได้เลยนะ ก็ทันทีก็พร้อมจีบเหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือด้านของความรักนะครับคราวนี้เรื่องสำคัญ คนติดตาม16ท้ายมันช่วยให้การเงินดูมัธยัสถ์ขนาดนั้นไหม ส่วนตัวผมมองว่า ก็จ่ายครับแต่จ่ายที่จำเป็น เรื่องบริหารจัดการก่อนนะจ่ายแต่จ่ายที่จำเป็น แต่พอดีว่ามีเลขอื่นด้วยไง19มี69ด้วย69นี่ตัวดีเลย บางคนอ่ะที่ผมมองว่าที่คนขอน่ะเขาจะเอาเลข เก็บเงิน มาใส่เลขที่ถูกตีความว่าเก็บเงินกับเลขที่ถูกตีความว่าเงินรั่วมาอยู่ด้วยกัน นึกภาพออกใช่ไหมที่อยู่ในวงการเบอร์69เงินรั่ว16เก็บเงินมาอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงเอา16ไปไว้ทางหลัง69เงินมันจะอยู่ไหม ผมมองแบบนี้เขาต้องแยกส่วนและให้ความสำคัญกับเลขคู่หลังก่อน แล้วพอเป็นคู่หลังปุ๊บถ้าเป็นตามตำแหน่งลงท้ายเป็น6นะครับยังไงคุณก็ใช้ ถ้าเป็น61อีกเรื่องนึง อาจจะใช้น้อยกว่า16แต่16ยังไงคุณก็ใช้ ข้างหน้าเป็น69ยังไงคุณก็ใช้ <laughs> ผมว่าดูดีสุดในกลุ่มนี้เกี่ยวกับการ ใช้จ่ายน่าจะเป็น91ตรงกลางนั่นเลย นะครับช่วยดึงให้ว่าไอ้จะใช้มันต้องใช้มีประโยชน์นะอะไรเงี้ยที่สุดนะอะไรเงี้ยนะครับก็ บวกลบคูณหารนะ ถ้าเรื่องหาผมให้เยอะอยู่อาจจะให้สัก10บวก แต่ถ้าเรื่องเก็บเนี่ยผมให้สัก7ไม่ให้มากกว่านี้ เพราะว่าก็ไม่ได้ว่าจะเก็บอยู่อะไรขนาดนั้นนะครับให้สัก7รวมกันก็ประมาณ8ประมาณ8นะครับ8บวกแล้วกัน นะครับก็ ถามว่าหวือหวาหรืออะไรไหมเก็บเงินอยู่ไหม ก็พอได้ แต่ไม่ได้บอกว่าอยู่จ๋านะ พอได้ พอเขาอย่างน้อยๆเขาก็เลือกว่าจะต้องใช้เงิน ซื้ออะไรบ้างแต่ถามว่าจ่ายไม่จ่ายครับ จ่ายแน่ๆ <laughs> นะครับผมอ่ะนี่คือทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอเข้ามาทาง Channel YouTube นะครับว่าไอ้เลขเนี่ย เงินรั่วกับเลข <laughs> เก็บเงินมาอยู่ด้วยกัน มันจะเป็นอย่างไรบ้างก็คำอธิบายก็ตามที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับผมอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้น ไว้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ